ສະບາຍດີ.
ຢູ່ວ່າກູບອກກັນ.
ເພິ່ນເຂີນກ້ອງພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເພິ່ນອອກມາກັບສາວໄທເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໄໝ? ເປີດກ້ອງແລ້ວ. ມື້ນີ້ເຮົາໄດ້ຂອງດີຈາກຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ແລ້ວກະເສື້ອຜ້າເນາະ ໂຕສາວໄທນຸ່ງ ແລ້ວກະໂຕນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີພີ່ນ້ອງໃຈດີເນາະ ມີພີ່ນ້ອງ FC ໃຈດີເນາະ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ສາວໄທເນາະ. ແຕ່ວ່າໃນກ່ອງນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງນະແມ່.
ຍັງບໍ່ຮູ້ ດຽວໃຫ້ເປັນຫຍັງ.
ມື້ນີ້ກໍອອກກ້ອງກັບຄຸນແມ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ວັນອາທິດເນາະ ສາວໄທອອກມາຫຼິ້ນນານະເພິ່ນ ແລ້ວກະມີ FC ໃຈດີອີກທ່ານໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ສາວໄທເນາະ ຈຳນວນ 2,000 ບາດ. ສາວໄທກໍໄດ້ຈ່າຍພາຍໃນຄອບຄົວ ແລ້ວກະຊື້ຂອງກິນມາໃຫ້ແມ່ເນາະ. ແຊບບໍ່ປາ?
ແຊບ ປີ້ງປາ.
<laughs> ຊື້ປີ້ງປາທຸກຄົນ ໂຕເປັນຊຸດໂຕໃຫຍ່ໆຫັ້ນເດ້ເນາະ.
100 ບາດ.
100 ບາດ.
ຊື້ໂຕລະ 100.
ນີ້ກໍໄດ້ເສື້ອໂຕໜຶ່ງ ເອີຍ ສອງໂຕ ສີດຳໜຶ່ງ ແລ້ວກໍສີນີ້ໜຶ່ງ.
ອໍ ກໍມີ <laughs> ໝາກໍຈະເຂົ້ານຳ.
ຊິມືດໆເນາະ ຊິມືດໆພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເພາະວ່າມືດ ມືດຝົນຊິມາແລ້ວ ກໍຊິມືດໆໜ້ອຍໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແກະເບິ່ງດູ.
ອ່ະ ນີ້ມີດ ດຽວໃຫ້ແມ່ສາວໄທແກະໃຫ້ເນາະ. ອ່ະ ດຽວສາວໄທຈັບກ້ອງຫາແກະໂລດ.
ແກະເບິ່ງເດີ FC ຝາກມາໃຫ້ ຈັກເປັນຫຍັງ.
ນີ້ ນີ້ ເດ ເຫັນກ່ອງແລ້ວນີ້ ນີ້
ຊິເປັນຫຍັງ?
ໃຫ້ຂ້ອຍແກະນະ ມາແກະນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເສື້ອເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າຊື້ມາຝາກສາວໄທເນາະ ເຫັນສາວໄທຫາມັກນຸ່ງເຄື່ອງໂຕເກົ່າເພິ່ນວ່າ.
ສາວໄທມັກສີນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ມີເງິນຊື້ແດ່. ຖ້າ FC ຝາກເງິນມາໃຫ້ແລ້ວຊື້ແລ້ວບາດນີ້.
ແມ່ແກະເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ.
ເປັນເລີຍເດ້ນີ້.
ນະ ເອົາແນວຕິດອອກ ບອກໄດ້ເພິ່ນລະເບີດເວລາ.
ລອງມີດໄດ້.
ໄປ ໄປ.
ເພິ່ນກໍຢາກເຂົ້າກ້ອງຂອງເພິ່ນໄດ້. ອີຫຍັງເນາະ ມັນນີ້ແກະໄປເລີຍນີ້. ຊິມາແກະນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່າທາງໃນຊິເປັນຫຍັງເນາະ. ແຕ່ວ່າໂອ້ຍ ໝາກະ <laughs> ໝາກະຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ້ອງຢາກມືດໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ເພາະວ່າຝົນຊິໃກ້ຊິຕົກແລ້ວເນາະ ຝົນໃກ້ຊິຕົກແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍນ້ອງໝາຂອງສາວໄທເນາະ ຄວາມໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າອອກແລ້ວເດີ ທາງຫຼັງເດີ ຊິກິນເຂົ້າໃໝ່ລະ.
ເຂົ້າອອກຮວງແລ້ວ.
ເຂົ້າຍາຍລັກມອງລະ. ຄືຊິຂອງດີແກະຍາກ.
<laughs> ແກະຍາກ ເພິ່ນແພັກມາຢ່າງດີເດ້ ມາຈາກຝັ່ງໄທ ຜູ້ເຜື່ອຊິມາຮອດມືເຮົາ ສາມຕໍ່ພຸ້ນໃດ ຈຶ່ງມາຮອດກ່ອງດຽວນີ້ນະ. ປ້າ ອີຫຍັງອັນນີ້?
ມາລຸ້ນນຳກັນຊິມີຫຍັງ.
ເຕເດເດນ ເດເດເດນ.
ແກະລຸ້ນ.
ເອົາມີດມາ.
ຕິດເອົາໄປ.
ບໍ່
นี่ตัดตรงกลาง เอาไปมา
ป้าพี่น้อง นักอยู่ใดเด้พี่น้องเอ้ย ค่ะฝากหัน
นี่จักสิมีหยังนี่
อ่ะ อ๋อ
จักสิแม่นหยัง
ค่ะฝากหัน30,000กีบเนาะพี่น้องเนาะอยู่ลาวนี่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ40ไปบาทพี่น้องประมาณ40ไปบาทเนาะคันไหลใส่เด็กเงินปัจจุบันนะ ป้า Oppo ป้า <laughs> เมียนก่อนหามลืมเด้อ แม่เก็บเป็นบ่ เออเป็น <laughs> ปีนทางนี้ลงตีจังแกะง่าย
เตะซะเลยเนาะ
ระวังเด้อ เฮ้ยอะแล้วอย่าเอาไปลูก โทรศัพท์เครื่องใหม่พี่น้อง
โทรศัพท์
โทรศัพท์นะอู้สาวไทยดีใจหลายเนาะ
ลูกสาวได้โทรศัพท์ใหม่และแม่ก็ดีใจคือกัน FC ฝากมาให้
โอ้ยมาหน่อยกระสอบพี่น้องเดี๋ยวเปิดมันก่อนเด้อ พี่เพิ่นบอกว่าพี่เพิ่นอันฝากโทรศัพท์มาให้สาวไทยเนาะแต่เพิ่นนั้นบ่ได้บอกว่าฝากโทรศัพท์แต่ว่าเพิ่นส่งรหัสมาเนาะเพิ่นส่งรหัสมาแล้วสาวไทยก็เลยเอะใจว่าอ้าว ส่งรหัสมานี่มันสิแม่นหยังเนาะถ้าบ่แม่นโทรศัพท์ก็ตกเป็นระเบิดสาวไทยว่าเนาะแม่สาวไทยก็คิดคือกันพี่น้อง
ต้องบ่บอก
<laughs>
ย่านและบ่เคยได้โทรศัพท์งาม
โอ้ยเนาะเปิดเครื่องไว้ก่อนเด้อนี่เด้อ โอ้รุ่นอะไรเนี่ย Oppo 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 อีหยังอันนี้ <laughs> อ่านบ่เป็น <laughs> มีอุปกรณ์ครบเลยพี่น้องนี่เนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากโทรศัพท์มาให้ลูก
เปิดเครื่องได้แล้วนะ ตะกะ
มาให้ลูกแม่
ได้เครื่อง2โตพร้อม เนาะ
ไฟเสียห้องไฟค่ะ
รหัสน่ะได้ปะโอ้รหัสหันเป็นอยู่ในเครื่องโตสาวไทยถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเพิ่นนั่นฝากมาให้สาวไทยเนาะอันคือสิแม่นว่าได้ยินสาวไทยจมว่าโทรศัพท์ของสาวไทยมันเพหั้นนะแล้วเพิ่นก็เลยแบบฝากมาให้สาวไทยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะขอบใจหลายๆเด้อ คนไทยคนใจดีเนาะแม่เนาะ
ใจดีอีหลี คนไทยนี่โอ้อันนี้สิเฮ็ดหยังเด้
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเนาะ
สิเฮ็ดอันแนวอัน
บีบลิ้นเฮาค่ะ
บ่ได้บีบแล้วอันของมีประโยชน์กะ
ค่ะ กลางฝน
กั้งพ้นก็ได้นี่ นี่
กลางฝน
แม่ก็มีลูกสาวผู้เดียวนี่แหละ แล้วก็ <laughs> ลูกสาวก็ได้เงินมากก็ให้แม่นำ FC ฝากเงินแม่แม่นำ
แม่ก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยบ่ได้สู้ได้กินแนวแซ่บดอกแต่ละมื้อนั้นพูนคันมาแต่หน้าหั่นมื้อนี้ก็เห็นเพิ่นผู้อยู่ผู้
ใหญ่งัว
จักแม่นไปเฮ็ดหยังถือเสียมไปโพ่นไปคิดคุจิหลอ
กุจิหล่อใหญ่งัว
แต่ละมื้อเพิ่นกินนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยซื้อปลาให้เพิ่นปลาโตใหญ่เนาะโตหนึ่งก็เงินที่ FC ฝากมาให้สาวไทยหั่นแหละเนาะเฮาก็
ขอบใจเด้อ
เฮาก็ได้มีอยู่มีกินทุกมื้อนี้ก็ญ้อนพวกเพิ่นนั่นแหละคอยสนับสนุนเฮา ຊ່ອງເຮົາຜ່ານກໍຍ້ອນຈຸເພິ່ນເນາະ ຄອຍເບິ່ງ ສ່ວນ FC ที่บ่ได้ฝากของฝากเงินมาก็สาวไทยก็ขอขอบใจคือกันเนาะ
ขอบใจเด้อผู้ผากเงินมาให้ลูกสาวผู้ผากอันโทรศัพท์มาให้เด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้เหตุการณ์เห็นงานก็ให้ไปเรื่อยๆให้สูงขึ้นสูงขึ้นเด้อให้ได้เงินได้คำตลอดไปเด้อ
สาธุ ขอบใจหลายๆเนาะพวกเฮาหนบเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจหลายๆ FC
หนบเอา นอกจากคนที่ฝากโทรศัพท์แล้วก็คนฝากเครื่องนุ่งมาให้สาวไทยเนาะพี่น้อง หมา <laughs> ออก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 สิเว้ากับ FC นี่นะ
อ่ะอ่ะ
ฮะก้นตำก้นตำโทรศัพท์ลูก นี่แม่สาวไทยเอิ้นไปเลยเนาะ
มามามา
ป้านี่ สาวไทยได้เครื่องใหม่แล้วเนาะ ดีใจหลายเด้อขอบใจหลายๆเนาะต่อไปนี่หันสาวไทยสิตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปที่ บอกกระเตอะกระตะให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ เพราะว่าสาวไทยก็ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ยังใหม่ยังงามอยู่พี่น้องนี่ อุปกรณ์ครบเลยเนาะนี่ผู้ ยังใหม่เลยเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ อันเครื่องนี่หัน คันแม่นว่าเฮานี่ สิว่าจังได๋วะคันแม่นว่าเฮาหันซื้ออยู่ลาวหั้นนะพี่น้องซื้ออยู่ลาวหันมันหลายเนาะ เงินกีบหันตีเป็นเงินกีบนี่ป้าหลายแฮงพี่น้องเอ้ยสาวไทยก็บ่ฮู้ว่าอันเครื่องเดียวนี้เนาะสาวไทยไปเฮ็ดเวียกหันสาวไทยหันต้องได้เฮ็ดเวียกจักเดือนจักปีจึงสิได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งอะนะพี่น้อง เนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้หันสาวไทยเฮ็ดเวียกกะ เฮ็ดเวียกหนักหลายเนาะหนักหลายตื่นตั้งแต่5โมงเช้าเนาะ8โมงค่ำมาเฮือนเนาะอีหล่าอีเรือมา แต่ก็ยังบ่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้จักเทื่อเฮ็ดเวียกเดือนหนึ่งหั้นนะ ต้องเฮ็ดเวียกประมาณ5เดือนพู้นแหละเนาะจึงได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะพี่น้อง4-5เดือนพู้นแหละเพราะว่าเงินเดือนสาวไทยก็บ่สูงเนาะ และบัดนี้หัน เพิ่นก็เอ็นดูสาวไทยคอย support สาวไทย แม้กระทั่งตอนที่รถสาวไทยหั้นนะพี่น้องมื้อนี้ก็มีเหตุบังเอิญเนาะรถสาวไทยหันได้เพเนาะแต่ว่าบ่ได้เพในเครื่องดอกแต่ว่าเพแบบตีนรถนะตีนรถรั่วเนาะสาวไทยก็ได้ถ่ายรูปไปให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าสาวไทยก็บอกเด้อว่าสาวไทยบ่ได้อันขอเงินอิหยังแต่ว่าสาวไทยก็รู้สึกเกรงใจเนาะที่อ้ายฝากมา แต่ว่าก็รู้สึกซึ้งน้ำใจแรงเนาะเฮาบ่แม่นพี่น้องกันบ่แม่นพี่น้องป้องปายบ่แม่นสายเลือดในครอบครัวบ่แม่นคนในวงตระกูล แต่ว่าหากะพ้อกันบางปีนี้หั้นนะพี่น้องพ้อกันใน YouTube อิหยังหั้นนะ แล้วเพิ่นได้ ช่วยเหลือเฮาปานนี้หั้นนะทุกคน ช่วยเหลือเฮาปานนี้นะป๊าสาวไทยน่ะซึ้งใจแรงอีหลี สาวไทยก็บ่คิดบ่ฝันว่าเกิดมาชาตินี้สาวไทยสิ ได้มีโอกาส ที่คนสิ support เฮาแล้วก็แพงเฮาปานนี้เนาะทุกคนเนาะ สาวไทยบ่เคย พบเคยพ้อคนแบบนี้มาก่อนเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็น บุญวาสนาสาวไทยแฮงแล้วก็บุญวาสนาครอบครัวสาวไทยแฮงเนาะที่ได้พ้อคนแบบนี้ รวมถึงอ้ายเพิ่นอีกผู้หนึ่งเนาะ คอย support คอยดูแลเบิ่งแยงสาวไทยอยู่ ฝากเงินมาให้เนาะเห็นสาวไทยเมื่อยเห็นสาวไทยอิหยังก็ฝากเงินมาให้สาวไทยใช้อยู่เนาะ ป้าสาวไทยว่าสาวไทยสิหาชาติเห็นสาวไทยหาคนแบบนี้บ่ได้แล้วเนาะสาวไทยนี่ ซึ้งใจแฮงพี่น้องเอ้ย ต่อไปนี้เฮาก็สิได้ เฮ็ดคลิปแบบบ่กระเตอะกระตะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแบบ มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์ของสาวไทยนี่ใช้มาหลายปีแล้วเนาะ ประมาณเกือบ4ปีแล้วพี่น้องเกือบ4ปีแล้วโทรศัพท์ของสาวไทยเนี่ย เนาะแล้วก็ ตกแน่แต่ว่าส่วนหลายสาวไทยก็แบบบ่ค่อยเห็นให้มันตกดอกแต่มันก็ตกเนาะมันตกใจมันก็จอมันก็แตกสะแตกทรายแต่ก็คุมเฮ็ด YouTube นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อีกท่านหนึ่ง ที่สาวไทยสิแบบอยากขอบใจแฮงก็คืออ้ายชายลมเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไปพ้อเพิ่นแล้วพี่น้องสาวไทยก็ได้ลงคลิปจีกล้วยไปแล้วเด้อลงคลิปเนาะแล้วก็ไปพ้อเอื้อยโพสีพี่น้อง สาวไทยอยากบอกว่าอ้ายชายลมเนาะคันอ้ายชายลมเบิ่งคลิปนี้แล้ว สาวไทยก็อยากขอบอกขอบใจอ้ายชายลมเนาะที่ support สาวไทยกับบ่าวสุบานา รวมถึง ทีมงานผู้อื่นๆเนาะที่ สนับสนุนสาวไทยมาตลอดคันว่าบ่ชวนสาวไทยเฮ็ด YouTube บ่ซุกยู้สาวไทยเฮ็ด YouTube สาวไทยก็คือสิบ่มีคนฮักคนแพงปานนี้เนาะทุกคนเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพรที่เพิ่นเอามาให้ก็มีแต่โตใหม่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย เห็นสาวไทยอันนุ่งเครื่องเก่าๆ <laughs> นุ่งเครื่องสีเก่าเพิ่นก็ซื้อสีเก่ามาให้สาวไทยเนาะเพราะว่าสาวไทยมักเพิ่นน่ะเนาะ สาวไทย ซึ้งใจหลายพี่น้องเอ้าแม่สาวไทยไปไสแหละ แม่สาวไทยไปใหญ่งัวแล้ว <laughs> แม่สาวไทยจักไปไสแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็มานั่งเนาะมานั่งแกะของให้พี่น้องเบิ่งว่าแม่นหยังสาวไทยก็ Amazing หิ่งห้อยหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ว่าอันนี้หันก็บ่แม่นเครื่องใหม่โดยเฉพาะดอก แต่ว่าเป็นเครื่องที่อ้ายเพิ่นใช้แล้วแต่ว่าป้าพี่น้อง เก่าสำหรับเขาแต่ใหม่โคตรใหม่สำหรับเฮาเลยนี่ สาวไทยต้องหาเงินจักเดือนเด้สาวไทยจึงสิซื้อได้แบบนี้เนาะ สาวไทยต้องพยายามส่ำใดสาวไทยจึงสิซื้อได้แบบซี้เนาะ หน้าจอหน้าหยังก็ยังแบบละเอียดเรียบร้อยพี่น้องว้าโต ขอบใจหลายๆเด้อ ต่อไปนี้หันสาวไทยสิตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะตั้งใจเฮ็ดคลิปตั้งใจไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะสิหาเวลา มาเฮ็ดคลิปไลฟ์สดให้พี่น้อง FC เบิ่งอีกเด้อในโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วเนาะ งามหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยสนใจเด้ ใหม่อีหลีเด้พี่น้อง โอ้ ใหม่แฮงอีหลีเด้ โอ้ย เครื่องก็งามงามเนาะ เครื่องฝากมาให้สาวไทยหนุ่งมื้อนี้นี่สาวไทยหนุ่งเครื่องใหม่พร้อมเนาะ ຈັ່ງໃດເຮົາຊິໄປ ຈັ່ງໃດສາວໄທກໍຊິໄດ້ໄປຊ່ອຍແມ່ເນາະ ໃສ່ວຽກໃສ່ແມ່ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 4 ໂມງປາຍແລ້ວ. ສາວໄທພັກວຽກເນາະ ມື້ດຽວ ແຕ່ວ່າເຮົາເຮັດຖ່າຍຄລິບຫັ້ນຫຼາຍຄລິບຢູ່ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດຫຼາຍ ເຮັດຖ່າຍຄລິບຫຼາຍຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາຈະຕ້ອງດອງຄລິບໄວ້ ດອງໄວ້ ແລ້ວກໍແບບເອົາລົງໃຫ້ອ້າຍສະໂລມເພິ່ນເບິ່ງເບື້ອງຫຼັງໃຫ້ສາວໄທເນາະ. ຊ່ອງສາວໄທກໍເລີ່ມເນາະ ເລີ່ມເກັບຫຼຽນໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ ກຳລັງແບບ ກຳລັງຊິສົ່ງພິນເນາະ ໃບໜຶ່ງກໍສົ່ງພິນໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ແລ້ວກໍຈັ່ງໄດ້ເງິນພີ່ນ້ອງ. ກໍຢ່າລືມເນາະ ສະໜັບສະໜູນສາວໄທແດ່ເດີ ສາວໄທບ້ານນາ. <laughs> ຂອບໃຈເລີຍ ຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ສະໜັບສະໜູນສາວໄທເນາະ ກ້ອງຂອບອົກຂອບໃຈ. ກາບຊະເນາະ ກາບຊະ ສ່ຳພໍ່ຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ສ່ຳພໍ່ຜູ້ໜຶ່ງເລີຍແຫຼະນີ້ນະ ຮັກແພງເຮົາປານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນວ່າໃຫ້ແມ່ສາວໄທຊື້ໃຫ້ກໍບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ <laughs> ເພິ່ນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ເພິ່ນຍັງກິນກະປູ ກິນປູກິນຫອຍ ກິນປາ ນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳໜອງຢູ່ເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດໄຮ່ເຮັດນາພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວໄທກໍມາຣີວິວໂທລະສັບໃໝ່ເດີ ກໍຕ້ອງຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ອ້າຍເພິ່ນທີ່ຝາກມາໃຫ້. ສາວໄທຂອບໃຈຈັກເທື່ອ ສາວໄທນັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ເນຍ. <laughs> ສາວໄທດີໃຈແຮງເນາະ ດີໃຈແຮງອີ່ຫຼີທີ່ແບບໄດ້ໂທລະສັບເຄື່ອງໃໝ່ມາຖ່າຍຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວໄທກໍບໍ່ຮູ້ວ່າສາວໄທຊິຕອບແທນອ້າຍເພິ່ນໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ ແຕ່ວ່າສາວໄທຂໍຕອບແທນອ້າຍເພິ່ນດ້ວຍຄຳວ່າຂອບໃຈໃນຄລິບນີ້ ແລ້ວຄຳວ່າຊຶ້ງໃຈແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ທີ່ເພິ່ນຄອຍຊັບພອດສາວໄທປານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວໄທຕ້ອງເຮັດວຽກໜັກສ່ຳໃດຈັ່ງຊິໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ສາວໄທແບບແທບຊິບໍ່ໄດ້ພະຍາຍາມຫຍັງເລີຍນະ ອ້າຍເພິ່ນກໍແບບສະໜັບສະໜູນໄທປານນີ້ເນາະ. ປ້າ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວໄທກໍຂໍລາໄປກ່ອນເດີ ມື້ໜ້າພົບກັນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຂອງຂວັນກ່ອງນີ້ກໍຖືວ່າເປັນກ່ອງແລກ ກ່ອງແລກໃນຊີວິດເລີຍທີ່ໄດ້ເຮັດຢູທູບມານີ້ ເປັນກ່ອງແລກໃນຊີວິດເລີຍທີ່ສາວໄທແບບໄດ້ຄັ້ງທຳອິດເນາະ ຄັ້ງທຳອິດ ຄັ້ງທຳອໍເລີຍ ແລະສາວໄທກໍແບບຈື່ຈຳໄວ້ໃນຄວາມຊົງຈຳຕະຫຼອດໄປເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວໄທກໍຂໍລາໄປກ່ອນເດີ ສະບາຍດີ.